เขาบอกว่าออสเตรเลียบังคับฉีดวัคซีนระหว่างดมยาสลบเลยนะคราวนี้ถ้าคุณ ต่อให้คุณไม่อยากฉีดเนี่ยใช้มาตรการนี้เลยนะจับดมยาสลบนะแล้วฉีดซะเลยนะโอ้โหนี่เรียกว่าสำหรับมุมมองของคนที่ไม่อยากฉีดนะโอ้โหนี่มันเป็นการลิดรอนสิทธิมนุษยชนมากจริงๆเลยนะครับซึ่งกฎนี้ก็มีจริงๆอีกเหมือนกันนะฮะ นี่ออกมาโดย เอ ที เอ จี ไอ นะครับเป็นคณะที่ปรึกษาทางเทคนิคด้านการสร้างภูมิคุ้มกันแห่งออสเตรเลียนั่นเองนะครับ เนี่ยเขาออกเป็น guideline นะครับแนะนำการ ใช้ยาสลบเพื่อการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า โอ้โหต้องขนาดนั้นเลยนะครับอย่างเราฟังเนี่ยโอ้โหแค่ฉีดวัคซีนเนี่ยทำไมถึงขนาดต้องใช้ยาสลบนะอันนี้มันมีความจำเป็นครับอย่างบางคนเนี่ยเขาก็แหม ไม่กล้าฉีดจริงๆนะเพราะเป็นการฉีดยาเข้ากล้ามเนื้อเนี่ยมันก็สำหรับบางคนอาจจะมีความกลัวนะอย่างผมตอนไปฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ยระหว่างต่อแถวนะ
นะฮะ
แถวหน้าเป็นเด็กผู้หญิงเด็กวัยรุ่นเนี่ยโอ้โหตัวสั่นเลยนะพยาบาลต้องมาปลอบนะ ก็มีคนที่กลัวจริงๆอย่างอย่างเด็กเนี่ยบางทีเขาเคยฉีดตอนเด็กอาจจะจำไม่ได้นะจำความไม่ได้อาจจะเป็นเข็มแรกก็ได้นะการฉีดวัคซีนโควิด
อืม
สิบเก้า นะฮะบางคนคือเขากลัวก็กลัวจริงนะคนที่กลัวเข็มนะหรือบางคนเนี่ย
ครับ
ที่เขาเหตุผลที่ใช้การใช้ยาสลบบางคนนี่เขามีปัญหาทาง สุขภาพทางจิตพฤติกับพฤติกรรมอย่างเงี้ย ถ้าเกิดไม่ใช้ยาสลบเนี่ย อาจจะส่งผลเสียต่อตัวคนไข้เองแล้วก็คนที่ฉีดด้วยนะก็เลยต้องใช้วิธีนี้นะครับ แต่เขาก็มีแนวทางเหมือนกัน
ครับ
แนวทางนี้เขากำหนดเลยนะห้ามใช้วิธีนี้ในการบังคับการฉีดวัคซีนนะครับ ก่อนที่จะฉีดทุกครั้งเนี่ยนะครับก่อนที่จะฉีดโดยใช้ยาสลบเนี่ย
อืม
คือต้องได้รับความยินยอมจากคนไข้ก่อนนะครับหรือถ้าเป็นเด็กเนี่ยก็ต้องถามผู้ปกครองก่อนนะจะไม่มีทางเลยนะจะแบบอยู่ดีไปจับให้สลบแล้วฉีดนะครับจะได้หมดเรื่องหมดราวไปนี้ไม่ได้นะครับนี่คือข้อกำหนดเลยเขาห้ามนะ
อืม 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 อืม
ต้องได้รับการยินยอมจากคนฉีดก่อนนั่นเองดังนั้นที่เขาอ้างว่า
อืม
ออสเตรเลียออกกฎหมายนี้มาเป็นแนวทางให้การเรียกว่าดมยาสลบและฉีดวัคซีนเนี่ยเพื่อบังคับฉีดวัคซีนหรือเปล่านี่ไม่ใช่นะครับเขาใช้กรณีคนที่กลัวเข็มหรืออยู่ในสภาวะที่ไม่พร้อมที่จะฉีดจริงๆคืออยากฉีดนั่นแหละแต่ว่ากลัวเข็มนะมีทางอื่นไหมก็เนี่ยใช้ดมยาสลบไปเลยนะซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นแบบ
เรียกว่าเป็นเครื่องมือ
ปัจจุบัน
อืม
ครับ
ครับ เรียกว่าเป็นเครื่องมือช่วยเสียมากกว่าด้วยซ้ำ นะครับไม่
อืม
ไม่ได้เป็นเครื่องมือที่เอาไว้บังคับจิตใจ
อืม
นะ เออ นะก็
ใช่นี่เขาบอกเลยห้ามห้ามบังคับนะ
ครับ
แต่ในอนาคตอาจจะมีแบบการฉีดวัคซีนแบบแผ่นแปะนะที่เราเคยคุยกันอันนั้นอาจจะช่วยลดได้นะครับแต่ทุกวันนี้ก็อ่ายังถ้ายังมีเข็มอยู่คนกลัวก็มีวิธีนี้ให้เหมือนกัน นะครับ
ครับ